ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของพวกเรา ทุกคนเรียกเราว่าหนอน พวกเราเป็นหนอนที่เกิดจากผีเสื้อหนอนคูณธรรมดา เราชอบกินยอดอ่อนๆของต้นขี้เหล็ก บางคนเขาก็เลยเรียกพวกเราว่าหนอนขี้เหล็ก <laughs> น่ารักใช่ไหม วันๆพวกเราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่ กิน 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 พวกเราก็ต้องรีบกินสิ พวกเราอยากตัวโต มีปีกสวยงามเหมือนแม่แม่ ไปชมความน่ารักของพวกเรากันนะ ชีวิตของพวกเรา เมื่อแม่ผีเสื้อวางไข่ 2-3 วัน พวกเราก็จะกลายเป็นหนอนน้อย น่ารัก พวกเราอยากตัวโต เราก็เลยต้องกินเยอะๆ โดยเฉพาะยอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆ พวกเราใช้เวลา 10-15 วันในการกิน กิน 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 พอพวกเราโตเต็มที่ เราก็ไปหาที่สงบสงบ แล้วก็สร้างใยห่อหุ้มตัวเอง ก็ที่มนุษย์เรียกพวกเราว่าดักแด้นั่นแหละ ช่วงเนี้ย พวกเราอยู่ยากนะ เพราะจะมีคนคอยมาเก็บพวกเราไปทอดกิน เขาบอกว่าพวกเราอร่อย มัน ที่สำคัญมีคนบอกว่า พวกเราอะราคาสูงนะ หลายร้อยบาทเชียวละต่อกิโล ว่าเพิ่งรู้ว่าเรามีค่าตัวกันสูงมาก <laughs> แต่ถ้าพวกเรารอดพ้นจากการถูกเก็บไปกินไปขาย เราก็จะเติบโตแล้วใช้เวลาประมาณ 7 วัน ก่อนที่จะกลายไปเป็นแม่ผีเสื้อ บินว่อนดูดเกสรตามดอกไม้ต่อไป
วันก่อนมันยั้วเยี้ยไปหมดเลยกระโดดไปกระโดดมาตอนนี้นะคะ มันกำลังจะบินได้แล้ว
แล้วทำไมไม่ถ่ายไว้
กลัวสิตอนนั้นมันเยอะอะ เมื่อกี้กลัวไหมล่ะที่มันอยู่ใต้หลังคา
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องสมมาตรด้วยนะ ขอบคุณค่ะ